ชื่อ อ้าวเฮ้ยทำไมมาไงเนี่ย งงแป๊บ ฉันเก็บของไว้ในกล่องดีกว่าก่อนที่มันจะหายไปอีกรอบนึง ฉันไม่อยากให้มันหายไปแล้ว ฉันรักมัน ยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง ฉันต้องใช้ดินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้กูสาทุบมันไม่ให้ แม่ แม่แม่ ไปนี้ แล้ว แล้วฉันทำไงต่อแป๊บหนึ่งนะครับครัชมีอะไรว่ามา พิมพ์อย่างนี้นะครับพิมพ์ตามผมนะ ติดกันติดกันติดกันนะติดกัน อย่างเงี้ย this op นะ ฉันก็ไม่รู้มันทำยังไงเหมือนกันนะ ฉันก็ทำไปมั่วๆอย่างนั้นนะ ทำงี้เหรอ เฮ้ย โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าทุกคนออกห่างไปไกลๆเลย พระเจ้า พระเจ้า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  ต้องใช้มันจริงๆด้วย พระเจ้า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  พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งกินก่อนแล้ว มันคืออะไรอ่ะ มันดูดกลืนทุกอย่างไปแล้วมันก็ ออกไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่ามั้ง ไม่ก็รอบูมันตรงนี้เลย ทุกอย่างเริ่มหายไปแล้ว มันเริ่มดูดกลืนทุกอย่างขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้มันบอกว่าจะเป็นบ้านั่น เตรียมหมัดมวยพร้อม เตรียมหมัดมวยให้พร้อมเลย
That's you for Herobrine.
ฮิโรบายแกไม่ได้ฆ่าฉันแน่รู้ว่าแกฆ่าฉันไม่ได้หรอก แกฆ่าฉันไม่เป็นหรอกแกฆ่าฉันไม่ได้ฉันรู้ แกเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เล่นอย่างนี้ใช่ไหมหนีแล้วเว้ย เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวสู้ให้ดู ลูกผู้ชายเขาไม่หนีกันฮีโร่บายแกรู้ไว้เลยนะแก จากการที่แกทำโลบี้ครั้งก่อนฉันไม่ให้อภัยแกอยู่แล้วแหละ ครั้งนี้แกจะมาทำโลบี้สับเจ็บกว่าเดิมอีกเหรอฮะแกจะมาถล่มเมืองโลบี้กันเหรอฉันไม่มีทางให้แกทำแน่นอน ชัวร์ 100% ฉันไม่ให้แกทำเมืองโลบี้เป็นครั้งที่สองแล้ว โอ้ย จางสิจางเร็วๆมันอย่าบอกนะว่าเป็นหัวใจของ Herobrine มันอะ ไอ้ Herobrine ฉันแหลก แหมไม่น่าเล่น command นี่เลยแหลกจริงๆเลย เอ้ย โอ้ย คิดว่า command จะ คิดว่าพลังกระจอกแบบนี้ สู้กับ Big Axe ได้งั้นเหรอ ไม่ทางหรอก ถ้าแกจะให้ฉันสู้กับแกแกก็ปล่อยฉันออกไปข้างบนเลยเฮ้ย ไม่งั้นฉันสู้จะได้ไงอะ แกคิดว่าแกสู้กับฉันได้ก็เข้ามาเลยฮีโร่บง Herobrine จะไม่กลแล้วฉันฆ่าอย่างเดียวแล้ว ฉันคือนักฆ่านะเฮ้ย ทำไปเล่นไป หัวใจของแก ฮีโร่บาย ฉันฆ่าแกได้แน่ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่รู้ครับเดี๋ยวไปดูให้โอเค ได้ฮีโร่บายชอบเล่นอย่างนี้ใช่ไหมชอบเล่นแรงๆใช่ไหม ได้จัดไปฉันจะสู้กับแกเองมา สิฮีโร่บายไปฉันจะสู้อ้ออ้อโอ้โหอ้ออ้อ มาได้ฉันจะสู้กับแกเองมา เจอกันเลยตัวตัวเลยมาไฟกัน จะไฟอ่ะจะไฟอ่ะนี่ได้ได้ได้ ได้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  ได้เลยจะไฟกับฉันใช่ไหม แกแน่ใจนะแกจะไฟกับฉันนี่อันนึง ใจเย็นดิเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นไม่เป็นเหรอเฮ้ย ลูกน้องแกก็เหมือนกันนะแกแน่ใจว่าแกจะไฟกับฉัน ฉันรู้ว่าลูกน้องแกก็กับแกก็ไม่กล้า ถ้าฉันมี TNT ฉันระเบิดแกไปให้เป็นเศษๆคอยดูสิ แกมันฆ่ายากขนาดนี้เลยเฮ้ย แกรู้ไหมว่า Herobrine น่ะมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะความจริงมันต้องช่วยคนสิเฮ้ยอ้ว ไม่น่าพูดว่าช่วยคนเลย
แกพูดมั่วอะไร มัวพูดอยู่ได้ ฉันต้องฆ่าแก
ไม่ต้องหรอก Herobrine ฉันรู้ว่าแกพูดอะไรนะ
ไม่ ฉันจะฆ่าแกจริงๆ งานนี้ฉันเอาจริงแล้ว
คราวก่อนที่มันทำเมืองโลบี้ฉันยังไม่คิดบัญชีกับแกเลยนะ Herobrine
แกคิดว่าฆ่าได้ฉันก็ฆ่าเขามาสิ เชิญเลย แกเป็นคนเชิญฉันมาเองไม่ใช่เหรอ ฮะ
ฉันเชิญแกมาแต่ฉันก็ไม่ได้จะให้แกมาสู้กับฉันนี่ เอาละท่าพิเศษ Big Axe Slash เอ้ยยังไม่ทันเชิญเลย Big Axe Slasher เอ้ยแม่ ถ้ามีไอ้อ้ำอยู่คงใช้ Axe Thunderbolt สู้กับมันได้ อีนี่หมาสิเฮ้ยตัวตัวเลยมา เหนื่อยนะเฮ้ย
แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก ถ้าแกแน่จริงแกก็เข้ามา ดาบแกก็ไม่ได้ enchant แกจะทำอะไรได้ ฮะ
ฉันฆ่าแกได้ไง นั่นคือสิ่งที่ฉันทำได้ในตอนนี้ ฉันรู้ว่าฉันต้องทำยังไง เพื่อจะฆ่าแกฮีโร่บอย แน่จริงแกยินชิ้นเล่นวาร์ปสิ
จะเล่นว้าวฉันก็ตายสิ
แกก็รู้นี่ ข้างหลัง จะไปบอกมันทำไมวะน่าจะให้มันโดนบื้มตายไปแล้ว ใจเย็นสิเฮ้ย ใจเย็นไม่เป็นเหรอเฮ้ย ฉันไม่อยากใช้ท่านั้นกับแกแล้ว
โอ้ย
รองเท้าของฮีโร่บาย
เออไม่ไหวแล้ว ไม่ได้แล้ว